รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย
สำนักงาน กสทช. การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ฮาตาริเย็นเนื้อเต้น
แม่บ้านนี่เก็บเพื่อความสนุกก็สนุกกินไม่เท่าไหร่หรอกอยากเก็บนี่
ขออีกทีค่ะสนุกมากคือ
สเวิร์น
โอ้โห
<laughs> สเวิร์น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Joy'sday นะคะวันนี้อยู่กับมินนี่แล้วก็อยู่ในพื้นที่ภาคอีสานนะคะวันนี้เราออกเดินทางมากันที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะแต่ว่ามินนี่ไม่ได้อยู่ในอำเภอเมืองหรือว่าตัวจังหวัดนะคะเราอยู่กันที่อำเภอกันทรลักษณ์ค่ะที่เดินทางมาที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าอำเภอกันทรลักษณ์เนี่ยนะคะมีความพิเศษอยู่หลายอย่างเลยอำเภอกันทรลักษณ์เนี่ยนะคะถือเป็นพื้นที่อันดับที่9ของประเทศไทยเลยที่เขาบอกว่าน่าอยู่ที่สุดแล้วก็ยังเป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะคะนี่ด้านหลังเนี่ยคือศาลหลักเมืองนะคะไม่เคยเห็นศาลหลักเมืองในตัวอำเภอที่ใหญ่แล้วสวยขนาดนี้มาก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนออกเดินทางไปเที่ยวกันเนี่ยนะคะขอสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอกันก่อนค่ะ โอ้โหใช้ชีวิตนี่ชิลจริงๆเลยนะคะเนี่ยท่ามกลางธรรมชาตินะคะอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมว่าอำเภอกันทรลักษณ์เนี่ยนะคะเป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษเลยนะคะตอนนี้มินี่ก็ออกมาจากตัวอำเภอกันทรลักษณ์เดินทางนะคะมาที่ตำบลกุดสเหลาก็อยู่ในอำเภอกันทรลักษณ์เนี่ยแล้วนะคะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่า ตอนนี้เนี่ยอยากจะหาธรรมชาติโอโซนป่าเราก็ขับรถผ่านป่าผ่านทุ่งนามาแต่นี่ค่ะ มาเจอสวนอินทผลัมพร้อมกับคาเฟ่นะคะตอนนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่โนนฮังกานะคะใครที่ผ่านมาที่ตำบลกุดสเหลาเนี่ยก็สามารถมาแวะพักผ่อนได้ชิลๆเก๋ๆแบบนี้ไปค่ะเดี๋ยวเราไปหาเครื่องดื่มอร่อยๆกินกันดีกว่านี่ดับร้อนหน่อยอากาศสดชื่นจริงๆนะคะเนี่ย นี่ได้แล้วนะคะเครื่องดื่มเย็นๆโนนฮังกาคาเฟ่ไป มุมเขามีหลายมุมให้นั่งชิลเลยนะคะมีทั้งโซนข้างในข้างนอกนี่โอ้โห วิวทุ่งนาสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ พระจันทร์ ค่ะ คุณพ่อก็เป็นเจ้าของโนนฮังกาคาเฟ่คุณพ่ออนุบาลนะคะ ชื่อน่ารักมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อขาถามหน่อยค่ะว่าทำไมคุณพ่อถึงเลือกมาสร้างคาเฟ่อยู่ที่ตำบลกุศเหลานี่คะ
ครับคือที่มาที่ไปก็มันจะมีหลานสาวอีกคนหนึ่งพอที่จะ
อืม
การทำมาหากินของเขาจะสะดวกหน่อย
อืม
ก็คิดถึงบ้านเก่าคือกลับมานารังกา
ค่ะ ค่ะ
ตำบลกุศเหลาอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
มาคิดว่าปรึกษาหารือกันว่าจะสร้างสถานที่ท่องเที่ยวให้หมู่บ้านืเรา
อ ม ค่ะ
ครับตามที่เห็นนี่แหละครับมันเป็น
อืม
บรรยากาศซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นมรดกของคุณปู่ ครับคุณปู่ครับขออนุญาตนะครับคือตรงนี้เป็นที่ตำบลกุศเหลา
อืมค่ะ ค่ะ อืม
หมู่บ้านนารังกามาจากนารังกาถึงมาเป็นโนนฮังกาคาเฟ่นะครับ
อืม
และก็มีบึงระนามเป็นจุดเด่น
ค่ะ อ๋อ
เป็นบ่อเลี้ยง เป็นสายเลือดของตำบลกุศเหลา
อืม
ในส่วนหนึ่งเป็นแม่น้ำใหญ่พันกว่าตารางกิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
และก็อีกมีป่าชุมชนป่าโคกทำเลนะครับป่าโคกทำเลซึ่งเลี้ยงดูหมู่บ้านของพวกเรา16หมู่บ้านในตำบลกุศเหลานี้
อืม อืม
นะครับมีเห็ดละโงก
อ
เห็ดบดืเห็ด
ม
ดินประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ดังคำขวัญที่ว่า
อืม
นารังกาถิ่นนางาม บึงระนามน้ำใส ปลาใหญ่ลือชื่อ เห็ดระบือโคกทำเล รวยเสน่ห์วัฒนธรรมเลิศล้ำสามัคคีครับ
โอ้โหอันนี้เป็นคำขวัญประจำหมู่บ้านก็คือ
ครับ ประจำหมู่บ้านครับ
บอกของดีประจำหมู่บ้านทั้งหมดเลย
ครับผม
คุณพ่อคะได้ข่าวมาว่าคนในตำบลกุศเหลาเนี่ยมีอาหารการกินตลอดทั้งปีโดย
ครับผม ครับ ครับ
ไม่ต้องใช้เงินสักบาทหนึ่งเลยนี่จริงไหมคะหนูจะย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ
เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
คือ จะมีคนแก่คนโบราณเคยกล่าวไว้ว่าเป็นภาษาอีสานหน่อยนะครับ
อืม ค่ะว่ายังไงคะ
ว่าสเวิร์น
สเวิร์น
สเวิร์นแปลว่าสนุกนะครับ
อืม
แปลว่าสนุกรื่นเริง
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาอยู่นาลังกานี่จะสเวิร์น
อืม
ลงไปบึงระนามไปน้ำก็ได้กินปลา
อืม
ขึ้นโคกทำเลก็ได้กินเห็ด
อืม
ท่านบอกว่าอุดมสมบูรณ์มากจึงภาษาอีสานว่าสเวิร์นถือว่า
ค่ะ สเวิร์น
ครับสเวิร์นนะครับเข้าใจสเวิร์นเป็นภาษาท้องถิ่นสเวิร์นถือว่าสนุกสนานนะครับ
<laughs> ค่ะ อ๋อ ถ้าสนุกมากนี่ต้องพูดว่าอะไรคะพ่อ
สเวิร์น
สเวิร์นอ๋อ
ครับสเวิร์น
อ่ะถ้าสนุกถ้าสนุกถ้าสนุกนิดเดียวพูดว่า
นะ สนุนน้อยๆสเวิร์นน้อยๆ
สเวิร์น สเวิร์นแต่ถ้าสนุกมากคือ
สเวิร์นน้อยๆสเวิร์น
อ๋อโอเค
ยังเขาดูหมอลำน่ะหมอลำสเวิร์นวงสเวิร์นนั่นนะครับครับ
<laughs> อ่ะ อ๋อ
เป็นภาษาท้องถิ่นนะครับ
อยู่ที่นี่ก็ต้องบอกว่าสเวนสเวนเหมือนกันแต่ว่าสเวนเรื่องอาหารการกินโอ้โหนี่แสดงว่าตำบลนี้นี่เหมาะกันดูแลหนูที่อาหารการกินนี่โอ้โหไม่งั้นตัวไม่ปุ๊กลุกขนาดนี้นะคะ
สเวิร์น ครับครับ ครับ ครับครับ ครับ
สนับสนุนโดย
ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application
พ่อค่ะที่ชุมชนตำบลกุศเหลาเนี่ยเป็นคนหลายชาติพันธุ์จริงไหมคะ
ครับ ครับครับครับหลายชาติพันธุ์
ค่ะ
แต่ที่ แน่ๆก็สี่เผ่าเป็นคนสี่เผ่านะครับ
สี่เผ่า ค่ะ
คือหนึ่งละภาษาพื้น ชาติพันธุ์นี่ลาว
อืม อืม
เขมร
อืม
เยอ
อืม
และก็สวยคือผมนี่มาจากต้นตระกูลเขมรครับ
เขมรอ้าวงั้นแสดงว่าพ่อพูดภาษาเขมรได้ค่ะ
ก็หวัดดีบองประโอนโกนเจ้านี่สวัสดีลูกๆหลานๆประมาณนี้ครับเป็นภาษาเขมรนี่เป็นสิ่งที่ภูมิใจเผ่าสถานที่ตรงนี้มาจากตระกูลเขมรครับผม
โอ้ ค่ะ อื
ครับ
ม
ก็ยินดีที่พวกท่านเข้ามา
ค่ะ
ลงพื้นที่ดูพื้นป่าสีเขียวของพวกเรานะครับครับนี่เป็นเอกลักษณ์ของอีสานนะครับนี่เสื้อครับเอกลักษณ์ของศรีสะเกษ
ค่ะ ค่ะเจอด้วย ค่ะ อันนี้ชุดอะไรคะ อืม
เสื้อไทยไทยอีสานไทยไทยศรีสะเกษครับ
อืมนี่นะคะแขกไปใครมาจะตามมินมาก็ได้นะคะที่ตำบลกุดสเหลาแล้วก็อย่าลืมมาแวะ คาเฟ่ที่มีชื่อว่า
โนนหังกาคาเฟ่
โนนฮังกาคาเฟ่นะคะที่ตำบลกุดสเหลานี่เมื่อกี้ได้ยินพ่อบอกแล้วว่า
ครับ ครับผมครับ ครับ ครับ
อยู่ที่นี่เนี่ยจะเสเวิร์
สเวิร์นครับสเวิร์นครับ
นด้วยปลาและเห็ด
เห็ดครับ
แน่นอนว่าป่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มากหนูทำการบ้านมาแล้วเขาได้รางวัลลูกโลกสีเขียวด้วยนะคะเดี๋ยวหนูขอไปเสเวิร์นก่อนนะคะพ่อหนูจะไปหาปลาหาเห็ดกินแล้วค่ะ
ครับ ครับครับ ครับครับ ครับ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  ขอบคุณครับขอบคุณครับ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 
ขอบคุณค่ะ โอ้โหขออีกทีค่ะ สนุกมากคือ
สเวิร์น
โอ้โห
สเวิร์น
ก็คือ
พื้นโคกทำเลป่าอนุรักษ์ของตำบลกุดสเหลานี่
ค่ะ
บรรพบุรุษของพวกเราสงวนไว้
อืม
เดี๋ยวนี้มีเกือบพันไร่นะครับพันไร่ครับก็อยู่ให้ลูกหลานได้มีนกมีหนูได้ชมนะครับและก็มีเห็ดขึ้นตามฤดูกาลอย่างที่
ค่ะ อืม
ปัจจุบันนี้เห็ดกำลังเกิดกำลังป่งกำลังขึ้นนะครับกำลัง ดูเยอะเลยนะครับครับ
ตอนที่หนูมาก็คือตอนนี้เลย
ครับครับครับ
เห็ดกำลังขึ้นดีเลยโอ้โหเดี๋ยวต้องขอไปดูหน่อยนะคะ
ครับครับครับ ครับ
หนูนี่เรื่องกินพลาดไม่ได้เล็กๆน้อยๆหนูก็ได้ยินค่ะ
ครับครับผมยินดีนะครับที่ไปชมโคกสำเลป่าอนุรักษ์ของตำบลกุดสเหลา
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
ของอำเภอกันทรลักษณ์ด้วยนะครับ
ค่ะ
สถานที่แห่งนี้ อนุรักษ์ต้องยกยอบรรพบุรุษพวกเราที่สงวนไว้ให้ลูกหลานได้ชมได้ดูป่านะครับเป็นธรรมชาตินะครับขอบคุณนะครับ
อืม ค่ะ มาที่โนนฮังกาคาเฟ่เนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าใน พื้นที่ตำบลกุดสเหลาเนี่ยเขาจะล้อมรอบด้วยป่าประมาณ700กว่าไร่ได้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่ทุ่งนา ชาวบ้านเขาจะทำนาโดยที่มีป่าอยู่รอบๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้โอโซน อากาศสดชื่นสดชื่นของป่าด้วยนะคะ แล้วก็วิวสวยๆกับทุ่งนาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะที่นี่นะคะ โอโซนธรรมชาติเนี่ยดีมาก เนื่องมาจากว่าเขามีพื้นที่ป่าแล้วก็แหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ใหญ่มากอ่ะไม่เชื่อใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ โดรนคะขึ้นเลยค่ะ
สล็อกละลมสเลาอีกทีนะคะ สล็อกละลมสเลาคุณผู้ชมสงสัยแน่เลยมินพูดภาษาอะไร อันนี้เป็นภาษาคแมรหรือว่าภาษาเขมรค่ะ เป็นภาษาถิ่นที่ชาวบ้านเนี่ยเรียกชื่อนะคะของหมู่บ้านก็คือหมู่บ้านกุดสเหลานั่นเองค่ะ แปลว่าหมู่บ้านที่มีแอ่งน้ำท่วมขัง แล้วก็มีต้นเปือยหรือว่าต้นตะแบกจำนวนมากค่ะ
และตอนนี้นะคะมินนี่ก็ถูกพามาปล่อยไว้นะคะ อยู่กลางบ้านกุดสเหลานะคะโอ้โหบรรยากาศนี่เขียวขจีนะคะ แดดลำไรมองไปเห็นพื้นน้ำกว้างใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าโชคดีค่ะไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อ ตอนนี้นะคะอยู่กับประธานกลุ่มราษฎรรักษาป่า
ครับเป็น
โอ้โห ชื่อเท่มาก
ครับ
ค่ะ
ที่บ้าน
หรือว่าเรียกพ่อสั้นๆว่าพ่อเผา
พ่อเผา
คนที่นี่ได้ข่าว
อย่าลืมใส่ไม่เอกนะครับมันจะกลายเป็นเผา
อ๋อต้องเผ่า คนที่นี่ได้ข่าวว่าเรียกกันหัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่าตรงพื้นที่ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะพ่อ
ครับครับครับ ภาษาพื้นบ้านของไอ้ท้องถิ่นนี่ว่าบึงระนาม
บึงระนาม
ครับบึงระนาม
ค่ะ
มันเป็นบึง
ค่ะ
ตาม พ่อใหญ่แม่ใหญ่พาเรียกมาแต่ก่อนมันเป็น
อืม
คลองเล็กๆที่ว่าหลายๆหนองนั่นเนี่ย
ค่ะ
หนองถม หนองกาดเลี้ยงหนองแค
อืม
กุดน้ำใส
ค่ะ
กุดน้ำสาง
ค่ะ
บุงกระโจนละลายนี่แหละที่พอมีทำนบกั้นมันก็เป็นแผ่นเดียวกันเลยทั้งตำบลเลย
อือหือ อ๋อ
ป่าในตำบลกุดสเหลามีลักษณะเป็นป่าชุมชน ชาวบ้านเรียกกันว่าป่าชุมชนโคกทำเลค่ะ มีพื้นที่ 700 กว่าไร่ เอกลักษณ์ของป่าที่นี่นะคะ คือนอกจากมีพื้นที่ป่าแล้ว ยังมีพื้นที่ผืนน้ำขนาดใหญ่ ที่มีจุดกำเนิดมาจากกุด 9 กุด 13 หนองน้ำ 3 บึง 7 ลำห้วย ไหลมาบรรจบกันเป็นบึงขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าบึงระนามค่ะ
ป่าชุมชนที่เรียกกันว่าโคกทำเลเนาะ
ค่ะ
ของไอ้ ผู้เฒ่าผู้แก่พาเรียกเป็นพื้นบ้านเรา เป็นโคกทำเล
ค่ะ
มันก็มีถนนเข้าไปเก็บเห็ดทำหาของป่ามากินแหละ
อืม
อนาคตว่าจะกลายเป็นท่องเที่ยวนี่แหละเพราะว่าบ้านเรานี่ ยังไงก็สมบูรณ์อยู่แล้วตอนเช้านี่บ้านนาลังกานี่เขาจะมีกุ้งทุกวัน
ค่ะ
ปลาทุกวัน
กินได้ไม่หมดถูกไหมคะ
ถ้าเราว่างงานเราก็
อืม
เข้าป่ากินละนามเริ่มฝนเข้ามานี่เห็ดนี่
ค่ะ
มีตลอดได้กินตลอด
ค่ะ
ในฤดูฝน
ค่ะค่ะ
ในบ้านนี่เก็บเพื่อความสนุก กินไม่เท่าไหร่หรอกกิน อิ่มแล้วก็ไปใหม่เพราะว่ามันเกิดหลายวัน
ค่ะ
ไปแล้วไปเจอที่มันเกิดแล้ววันนี้วันหลังไปมีอีกนะมัน
ค่ะ
ไปเพื่อความสนุกไป แม่บ้านนี่บ่
ค่ะ
ก็สนุก
อืม
กินไม่เท่าไหร่หรอกอยากเก็บนี่นั่นเขาเฮงมาเอาของเฮาไทยมิตรบาทเฮากินนี่โอ้บ่เบิดแล้ว
โอ้โหโอเคเลยค่ะงั้นไปได้เลยไหมคะพ่อ
ครับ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 
โอ้โหถึงแล้วที่บริเวณเก็บเห็ด
ครับนี่แหละจุดแรก
พ่อตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
โคกทำเลโคกทำเล
ค่ะ โคกทำเล ตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณป่าชุมชนที่
ครับแต่ก่อนมันเป็น
ค่ะ
มาขึ้นตั้งชื่อให้มันเป็นป่าชุมชน
อืม
ให้ชุมชนดูแลกันเองนะครับ
ค่ะชาวบ้านที่นี่ก็มาเก็บเห็ดกันบ่อยเหมือนที่พ่อบอกใช่ไหมคะส่วนใหญ่เก็บเอาสนุกไหมคะพ่อ
ครับ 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 ก็สนุกเพลิดเพลินแล้วก็จริงความจริงๆแล้วก็ขายเพราะว่ากิโลละ200
ค่ะ
บาทนะครับ
กิโลละ 200อย่างนี้
ครับ ยังไม่ได้เอา ดินออกนะ
ค่ะก็คือน้ำหนักรวมดินด้วย
วันหนึ่ง
ช่วงเช้าช่วง
อย่างน้อยก็2 โลแหละ
2 โลเท่ากับว่า
ครับแต่ละคน
มีรายได้และ400
พอไปกินข้าวเสร็จก็ออกมาใหม่นี่แหละนี่กลุ่มนี้เขาก็
อืม
รอบสองนี่
อ๋อ
รอบสอง เก็บที่เก่าได้เพราะว่ามันขึ้นไม่หมดนะ
ค่ะ อ๋อสมมติเก็บไปแล้วจอมปลวกอันนี้เก็บไปแล้ว
มันจะย้อนกลับมา ตอนเย็นมาเก็บได้เลยมันจะขึ้นโผล่ขึ้นอีก
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่า พรุ่งนี้ก็ดอกใหญ่อยู่แต่ว่าคนอื่นจะมาเก็บก่อน
อ๋ออันนี้เป็นทริค เป็นทริคการเก็บเห็ดที่พ่อบอกก็คือสมมติว่าตอนเช้าเก็บไปแล้วแล้วโอ๊ยสงสัยหมดแล้วไปพักไปกินข้าวก่อน
ครับ ครับไปกินข้าว
เดี๋ยวสักพักหนึ่งธรรมชาติเขาจะเกิดใหม่
ตอนเย็นต้องกลับมาใหม่นะเพราะว่าเราเจอแล้ว
อ่า ค่ะ
ที่นี่
อ๋อ
ถ้าปล่อยให้เป็นวันพรุ่งนี้มันก็ดอกโตอยู่แต่กลัวคนอื่นจะมา
คนอื่นเขาจะใจตรงกับเราอ๋อ
ครับ ขายประจำนี่
ค่ะ
ไม่ได้นอนนะกลางคืนนี่ ไฟส่องนี่
สนับสนุนโดย
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ฮาตาริเย็นเนื้อเต้น
ไหนคะเจอหรือยังคะ เจอแล้วด้วยเนี่ยโหเหมือนนัดเลยตายแล้ว
ขึ้น ไป
ไหนคะไหนคะไปค่ะพ่อนำเลยค่ะ
โอ้
โหน้ำ
มาเจอมาดูครับมาดู
มาดู
นี่เป็นดอกที่มัน
โอ้
ข้าง
มีจริงๆค่ะ
มันบาน ต่อไปถ้ารอบสองมันก็เนี่ยถ้าเห็นมันบานเราก็ต้องค้นเราก็เปิดดูมันก็
อ๋อ
ดอกในนู้นโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆมันก็ลามไปเรื่อยๆมันจะได้ขามาด้วยเราต้อง
ไหนพ่อ อ่า
จิ้มลงไปลึกจิ้มลึก
อืม
จิ้มจิ้มเราก็ดึงถอนเนี่ยมันจะได้สวยนี่
แล้วงัด อ๋อ
มันจะได้สวย
คือสมมติเห็นเนี่ยถ้าเป็นหนูก็คือปุ๊บเด็ดเลยไม่ได้
ไม่ได้มันไม่สวย
อ๋อ
มันไม่ได้นี่มันไม่ได้ลึก
นี่ได้โคนต้องได้โคนด้วยโอ้โห
ไม่ได้โคนด้วย เอาลองไอ้ เราดูให้หนูเราดูเลยครับ
นะ
จิ้มลงลึกๆนี่
มา
หม
นี่คือการเก็บเห็ดครั้งแรกของหนูนะ
ายถึงว่า
ตายแล้ว ดูจะ
นี่ต้นดอกจูมมันดอกจูมมัน
มาค่ะจีบได้เก็บเห็ดเป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามงัดเข้าไปก่อน
งัดขึ้นงัดขึ้นเลย
งัดขึ้น
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอ้ยนี่ไงได้แล้วแล้วก็
ถอน นั่นเห็นว่าจะได้โคนมาเลยนะ
นี่หนูเป็นแม่บ้านที่ บ้านกุศเหลาได้แล้วเรียบร้อยโอ้โห ดูนี่ฝีมือการเก็บเห็ด
เอาจริงๆ ถ้าบอกว่าเข้าป่าไปเก็บเห็ดในความรู้สึกของเรารู้สึกว่า เห็ดในป่าเนี่ยน่าจะเป็นของหายาก เพราะว่าเดินมาหลายป่าแล้วไม่ค่อยเจอค่ะ แต่ป่าในชุมชนตำบลกุดสะเหลาเนี่ยมีเยอะมากจริงๆ ที่สำคัญเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆ เก็บเห็ดกันเก่งมาก ถ้าไม่เชื่อเนี่ยนะคะ ดูได้จากตะกร้าที่หิ้วออกมากันเลยค่ะ ทุกตะกร้าบอกเลยค่ะ ว่าไม่ต่ำกว่าครึ่งตะกร้านี่ต้องเต็มไปด้วยเห็ดโคนเห็ดปลวกของดีประจำตำบลกุดสะเหลาค่ะ
จอดก่อนเด้อจอดก่อน
ถ้าอยากจะรู้นะคะว่าเป็นผู้หญิงในชุมชนบ้านกุดสะเหลาตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยเขาไม่ได้ดูกันที่ทะเบียนบ้านนะคะ แต่เขาดูจากวิธีการเก็บเห็ดค่ะ ถ้าเก็บเห็ดเป็นเนี่ยใช่แน่นอน ซึ่งตอนนี้เนี่ยมินเก็บเป็นแล้วก็ขอสมัครเป็นผู้หญิงในตำบลบ้านกุดสะเหลาด้วยอีกหนึ่งคนนะคะ
อันนี้คืออะไรคะ ใบ ใบมงเวลานั้นก็คือเอา
แกงใส่เห็ดนี่ล่ะ กลับมาทุกคนหวงแหนรักษาช่วยกันตั้งข้อบังคับระเบียบไว้ก็ ถ้าเอ้า ใครทำร้ายป่าตัดต้นละ500
ให้ชาวบ้านที่อยู่ระแวกคือชาวบ้านมาก็จะเป็นหูเป็นตาให้
ใช่ จริงๆแล้วก็สืบทอดคือบ่อยากให้ป่านี่ไผมาทำลาย
ป่าชุมชนโคกทำเลในพื้นที่ตำบลกุดสะเหลานะคะ มีลักษณะเป็นที่ราบสูง เป็นป่าที่กักน้ำแล้วก็ส่งน้ำไปยังบึงระนามค่ะทำให้บึงระนามนั้นเป็นแหล่งน้ำแหล่งอาหารสำคัญของคนในตำบลเลยนะคะ สิ่งนี้ล่ะค่ะทำให้ชุมชนเนี่ยเกิดความรัก ความหวงแหนป่า แล้วก็ร่วมอนุรักษ์สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ
ตัวนี้ มันเป็นส่วนหนึ่งของบึงระนาม คือน้ำบึงระนามมันจะไหลออกสองสะพานนู่นสะพานหนึ่งไอ้นี่สะพานหนึ่งแต่ว่าหน้าฝนนี่ถ้าไม่มีเศษหญ้าเนี่ยมันก็ไหลสะดวกมันก็ปัญหามันก็น้อยลง ไอ้ที่เป็นป่าเนี่ยมันเป็นที่สูงมันเป็นที่สูงทีนี้พอฝนตกมันก็จะไหลลงมารวมที่น้ำเรา ถ้าหน้าแล้งเนี่ยมันก็จะลดลง หน่อยหนึ่งแต่ว่าไม่ถึงกับขาด มันก็จะมีปูปลา นะครับ มีบัวป่าได้หล่อเลี้ยงพี่น้องชุมชนมีหอยมีอะไรเยอะแยะหน้าแล้งก็จะมีคนมาหาปลา แถวนี้มันก็จะอุดมสมบูรณ์ ทีนี้ที่มันเกี่ยวข้องกันก็คือว่า ถ้าฝนตกน้ำมันก็จะ ไม่ลงมาสักทีเดียวมันก็มีป่ามีทดมีห้วยมีคลองอะไร มันก็เป็นระบบนิเวศระบบ ของสิ่งแวดล้อมนั่นแหละ ทีนี้ผมนี่ในหน้าที่ผู้นำนี่ก็จะได้รณรงค์ดูแล ปลูกฝังให้เด็กให้เยาวชนให้ พี่น้องนี่ได้ดูแลสิ่งที่เป็นสิ่งแวดล้อมนี่ช่วยกันเพื่อจะได้จุนเจือ เลี้ยงชีพในครอบครัวไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปหาไม่ต้องไป ที่ตำบลอื่นแล้วก็หากินอยู่ตำบลเราแค่นั้นเอง ให้เป็น วิถีชีวิต ที่มันก็เกี่ยวข้องกันว่าหาเห็ดหาปูหาปลา นะครับมันก็จะเป็น วิถีชีวิตของพวกเราที่อุดมสมบูรณ์ช่วยกันดูแลไม่ทำลาย ไม่เอายามาฆ่าประกาศรณรงค์ให้เขาเนี่ยไม่จับปลาในฤดูวางไข่อย่างเงี้ยเป็นต้น คือช่วงนี้ปลามันจะวางไข่ ถ้าเป็นที่ล่อแหลมเป็นสะพานเป็นท่อห้ามเอาดางเอากัดเอาอะไรไปกัดไม่ให้มันขึ้นมันลงไม่ได้ ฝ่ายปกครองก็ต้องไปดูแลอันนี้คือวิธีการ รณรงค์แล้วก็ทำความเข้าใจกับพี่น้อง ก็ช่วยกันระหว่าง ผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็ทางอบต.ช่วยกัน
สัมผัสได้เลยนะคะว่าชาวบ้านในชุมชนนั้นมีความสามัคคีอย่างจริงใจ ทุกคนนั้นมีจุดมุ่งหมายเดียวกันค่ะ คือหวังอยากให้ป่าของเขามีความอุดมสมบูรณ์ทั้งป่าและน้ำให้มีกินมีใช้ตลอดปี ดูได้จากผลผลิต รายได้และเศรษฐกิจในชุมชนที่มีความเข้มแข็ง นอกจากนั้นยังสัมผัสได้ถึงความสุขและก็ความร่าเริง ซึ่งถือเป็นจุดเด่นของที่นี่เลยนะคะ ที่มีความเป็นกันเองมากๆ ตอนนี้มินนี่หายสงสัยแล้วล่ะค่ะ ว่าทำไมป่าชุมชนโคกทำเลตำบลกุดสลาถึงได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวค่ะ
ดูแลมาหลายปีแล้ว ได้รางวัลมันก็ดีใจทั้งตำบลทั้งหมู่บ้านแหละจริงๆจริงๆตำบลป่านี้เป็นแค่4หมู่บ้านเท่านั้นนะที่ดูแลป่าโคกทำเลนี่นะ
ค่ะ
รางวัลก็ เป็นของตำบล
ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ชุมชนตำบลบ้านกุดสลาวนะคะ ในการรับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ 20 นะคะ ผ่านทาง Facebook ในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่แฟนเพจค่ะ วารสารลูกโลกสีเขียวค่ะ โอ้โห ยินดีด้วยมากๆจริงๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ หนูสัมผัสได้เลยแค่มาเที่ยวแค่ครั้งเดียวแล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวของวันนี้ แต่ว่าเห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของป่าที่พยายามจะรักษาเอาไว้จริงๆนะคะ ขอบคุณนะคะ
King Power ชวนคุณมาช็อปสนั่นกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ มีไฟล์บินหรือไม่มีไฟล์บินก็ช็อปได้ และอิ่มอร่อยกับหลากหลายเมนูสตรีทฟู้ดชื่อดังกว่า 20 ร้าน จากกรุงเทพและภาคใต้ แล้วมาเช็คอินถ่ายรูปกับประติมากรรมดอกไม้กว่าล้านดอกที่ภูเก็ต ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากความสนุกสนานเหนือจินตนาการในช่วงเทศกาลวันหยุด ซึ่งถ่ายทอดผ่าน 8 เรื่องราวแห่งความประทับใจ พบความสุขแบบจัดเต็มได้แล้วที่ King Power Holiday Check-in ช็อปสนั่นกินสนุกรับวันหยุดยาว 2-12 ธันวาคมนี้ที่ King Power ภูเก็ตถนนเจ้าฟ้า มาเตอะมาแอ่วจังหวัดเจียงไฮ้เตรียมตัวกันให้พร้อมมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2021 ขอเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสความมหัศจรรย์ในทุกมิติ สัมผัสเหนือจินตนาการ สัมผัสแสงสีของศิลป์และดอกไม้ สัมผัสแห่งความสุข โดยในปีนี้กระจายความมหัศจรรย์ทุกมิติ พร้อมกัน 5 อำเภอได้แก่ สวนไม้งามริมน้ำกก อำเภอเมืองเชียงราย สวนไม้งามริมทางอิงเหงาหล่าวอำเภอเทิง วัดร้องหลอดอำเภอพาน สวนสมเด็จพระนเรศวรอำเภอแม่สรวย สวนดอกไม้เจ็ดสีริมโขงอำเภอเชียงของ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ธันวาคม 2564 ถึง 1 มกราคม 2565 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage มหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2021 หรือโทร 053-175-333
ขอขอบคุณ ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ช็อป King Power ออนไลน์ได้ง่ายๆ พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟล์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
บริษัทฮาตาริอิเล็กทริกจำกัด
It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could do with the world at my fingertips.